มาร์ยองเซ็นเตอร์ ศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างครบวงจร เต็มใจนำเสนอ ตู้เชื่อมสำหรับงานหนัก เป็นเครื่องเชื่อมระบบอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อฮาโทเทคโนโลยีญี่ปุ่น รุ่น เอช ที เอ็ม เอ็ม เอ สองศูนย์หนึ่ง กระแสไฟ ขนาด สองร้อย แอมป์ เชื่อมเหล็ก เชื่อมสแตนเลส เชื่อมอลูมิเนียม และเชื่อมโลหะทุกประเภท ใช้เทคโนโลยีญี่ปุ่น ออกแบบให้ง่ายต่อการเชื่อมเหมาะสำหรับช่างเชื่อมมือใหม่ และมืออาชีพ หรือช่างเชื่อมที่เชื่อมงานทุกประเภท ประหยัดไฟมากกว่าระบบหม้อแปลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงดันไฟซิงเกิลเฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระแสไฟที่เชื่อม ยี่สิบถึงสองร้อย แอมป์ ขนาดลวดเชื่อม ขนาด สองจุดหก จนถึงขนาด สี่จุดศูนย์ น้ำหนักเบาเพียง หก กิโลเท่านั้น มาร์ยองเซ็นเตอร์ ศูนย์จำหน่ายเครื่องมือ